สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ประจำเดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หรือปี สองพันยี่สิบสี่ การงานการเงินความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงชะตากันค่ะ คนที่เกิดราศีกันนะคะ มองว่าเดือนนี้นะคะ มีอิทธิพลของไพ่เสียหายนะคะ เข้ามากระทบนะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลของไพ่ห้าถ้วยนะคะ ก็เป็นเดือนที่มีความคิดเยอะ คิดมากนะคะ หรือมีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคุณสุภาพสตรีหรือเปล่านะ ซึ่งเข้ามาสร้างในเรื่องของความไม่สบายใจให้ในช่วงนี้ค่ะ รวมถึงนะคะ อิทธิพลของไพ่คนฉุกแขวนนะคะ ก็เป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วย เรื่องของผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้านเรื่องที่อยู่อาศัยค่ะ ซึ่งอาจจะเข้ามาสร้างความกังวลใจให้กับคนที่เกิดราศีกันในช่วงนี้นะคะ เป็นเดือนที่นะคะไพ่ความรู้สึกหรือไพ่อารมณ์ค่อนข้างแบบเสียหาย ทำให้เกิดในเรื่องของความว้าวุ่นกุ้มใจค่อนข้างมากในช่วงนี้ ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ด้วย โดยเฉพาะปัญหาเรื่องของความรักนะคะ ปัญหาเรื่องของมิตรภาพต่างๆนะคะ ยังต้องนะคะระมัดระวังในช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีอิทธิพลของไพ่ที่ดีนะคะ ไพ่ผู้ใหญ่ ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไพ่คุณงามความดีค่ะ ซึ่งเข้ามาให้การสนับสนุนหรือแก้ไขปัญหาให้สำหรับคนที่เกิดราศีกันด้วยนะคะ ฉะนั้นปัญหาทุกเรื่องในช่วงนี้นะคะ จะนำไปสู่หนทางที่ดีมากขึ้น หรือยังสามารถแก้ไขปัญหาได้โดยเฉพาะเรื่องของคำพูด เรื่องของการเจรจาหรือหลักการประนีประนอมนะคะ จะเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกันด้วยนะคะ และถ้ามองไพ่โดยรวมเนี่ยบางคนไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่อยู่ในช่วงที่เราไปปฏิบัติธรรม เราไปสร้างในเรื่องของคุณงามความดีนะคะ หรือไปทำบุญทำกุศลในช่วงนี้นะคะ ก็เป็นสถานการณ์ที่น่าที่จะเกี่ยวข้องเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ดูในเรื่องของงานนะคะ ไพ่งานยังขึ้นไพ่เจ็ดไม้นะคะ คนที่เกิดราศีกันต้องบอกว่าเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ ไพ่การทำงานก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุ่งมั่นด้วยนะคะ ฉะนั้นถือว่าเดือนนี้การทำงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ หรือจะได้รับความสำเร็จหรือได้รับโอกาสที่ดีมากๆสำหรับคนที่เกิดราศีกันด้วยนะคะ โดยเฉพาะนะคะในการทำงานในช่วงต้นเดือนนะคะ ก็เป็นต้นเดือนที่เราต้องแบบขยับขยายให้มากหน่อยนะคะ เพราะว่าตำแหน่งของเพื่อนหรือตำแหน่งเรื่องบริวารลูกน้องนะคะ ก็ยังเข้ามาสนับสนุนคนที่เกิดราศีกันอยู่ พอเข้าไปสู่กลางเดือนแล้วอาจจะมีปัญหาให้เราต้องระวังบ้างนะคะ หรืออาจจะมีความช้ากับเรื่องงานบ้าง แต่ถือว่าการทำงานนะคะจะเคลื่อนไหวไปสู่นะคะ ในเรื่องของความสำเร็จแน่นอนค่ะ ฉะนั้นถือว่าการทำงานในช่วงนี้นะคะ น่าที่จะส่งผลดีค่ะ ถ้าจะให้เตือนก็ให้ไประวังตำแหน่งของหัวหน้าหรือผู้ใหญ่ในช่วงนี้นิดนึงค่ะ แล้วเรื่องกฎหมายเรื่องของคดีความนะคะ ก็อยากจะให้ระมัดระวังหรือรอบคอบให้เยอะหน่อย ส่วนเรื่องของการเงินนะคะ มองว่ารายได้มาจากงานนะคะ ถือว่าการเงินนะคะ ส่งผลดีสำหรับคนที่เกิดราศีกัน เพียงแต่ว่า เดือนนี้มันมีอิทธิพลของค่าใช้จ่ายค่ะ เข้ามาเคลื่อนไหวนะคะ ซึ่งอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสุขภาพด้วย หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบ้าน เรื่องร้านนะคะ หรือว่าอาจจะมีค่าใช้จ่ายของคนในครอบครัวนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามานะคะ ทำให้เรื่องของการเงินอาจจะรั่วไหลออกไปได้ แล้วคนที่เกิดราศีกันนะคะ เดือนนี้ห้ามค้ำประกันเด็ดขาดค่ะ รวมถึงนะคะ อาจจะต้องระมัดระวังเรื่องของข้อกฎหมายต่างๆด้วย จะได้ไม่มีปัญหาค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นนะคะก็ให้ไประวังและการตำแหน่งของบ้านตำแหน่งของผู้ใหญ่ อาจจะเป็นตำแหน่งที่ทำให้เกิดค่าใช้จ่าย เราก็ไปรอบคอบนะคะ คนไหนที่อยู่ในช่วงที่กำลังจะศัลยกรรมเสริมความงาม ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดี หรือแม้แต่การซื้อข้าวของที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของความสวยความงามต่างๆในช่วงนี้นะคะ อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะ ว่าเราซื้อของที่มีคุณภาพไหมนะคะ สมกับเรื่องของค่า ราคานะคะ หรือเปล่านะคะ ไม่งั้นมันก็จะเกิดค่าใช้จ่ายที่ไม่เกิดประโยชน์ แล้วก็สิ่งที่เราซื้อมาเนี่ยมันก็อาจจะเป็นสินค้าที่หมดอายุ หรือสินค้าที่ไม่ได้คุณภาพแบบนี้นะ ก็อาจจะทำให้เกิดค่าใช้จ่ายได้นะคะ ฉะนั้นนะคะ อาจจะต้องควบคุมเรื่องของการเงินในช่วงกลางเดือนไปนะคะ ส่วนเรื่องของความรักนะคะ มองว่าคนโสดจริงๆอะนะคะ มีอิทธิพลของไพ่เสียหายคือไพ่ห้าถ้วย ไพ่คนถูกแขวนด้วยนะคะ ก็เป็นเรื่องของความรักที่อาจจะยังมีปัญหา แต่ว่านะคะ จะมีคนดีๆนะคะ เข้ามาพัฒนา เพียงแต่ว่าคนโสดอาจจะยังไม่พร้อม เพราะอาจจะเคยผิดหวังกับเรื่องของความรักมาก่อนนะคะ หรือยังกลัวกับเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันเคยแย่ๆมาก่อนนะนะ ฉะนั้นเดือนนี้นะคะ ถ้าเราดูแล้วคนคนนี้ไม่ได้แย่อะไรนะคะ เราก็คบหานะคะ หรือพูดคุยหรือพัฒนากันไปก่อนค่ะ แต่ถ้ามองว่าเดือนนี้ความรักเนี่ยนะคะ มันมีความโดดเด่นไหม ก็ยังไม่โดดเด่นนะคะ มันยังมีอุปสรรคอยู่ หรือมีความแตกต่างกันอยู่นะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบไปทำให้นะคะ ในเรื่องของความแตกต่างมันลดลงนะคะ หรือพูดคุยกันให้เยอะอะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะ ความรักก็ต้องระวังค่ะ เพราะจะมีปัญหาความไม่เข้าใจกัน นะคะ อาจจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์รักที่รักไม่เหมือนเดิมนะคะ รักจืดจางลงไป อ่า หรือมีปัญหาเรื่องของมือที่สามอะนะ เข้ามาบ้างในช่วงนี้นะคะ ฉันยังต้องระวังเรื่องของความรักเรื่องของความสัมพันธ์ในช่วงนี้ให้มากหน่อย ต้องปรับกันให้เยอะค่ะ สุขภาพร่างกายนะคะ ก็ต้องระมัดระวังนะคะ ปัญหาบริเวณช่วงบนค่ะ หรือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของลำคอ ปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของระบบทางเดินหายใจสมอง และก็ปลายประสาท รวมถึงเรื่องของลำไส้ด้วย ช่องท้องกระเพาะอาหารไม่ค่อยดีนะคะ ในช่วงนี้นะ ลักษณะของการไหลเวียนของเลือดไม่ค่อยดีนะ คุณสุภาพสตรีเนี่ยก็คือปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของประจำเดือนค่ะ หรือที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของมดลูก หรือการทำงานของไตนะคะ ฉะนั้นเราก็ต้องแบบ เอ่อ ดื่มน้ำเปล่าให้เพียงพอค่ะ พักผ่อนให้เพียงพอลดความเครียดลงนะคะ แล้วก็นะคะไม่ใช่แต่สุขภาพร่างกายของคนที่เกิดราศีกันย์อย่างเดียวผู้ใหญ่ด้วยนะอาจจะมีปัญหาเรื่องสุขภาพต่างๆเราก็ไปดูแลค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าคนที่เกิดในแต่ละวันนี้เป็นอย่างไรคนที่เกิดนะราศีกันย์วันอาทิตย์ถือว่ายังส่งผลดีกับเรื่องงานอยู่นะคะถึงแม้ว่าจะมีปัญหาอะไรจะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือนะคะส่วนเรื่องของการเงินนะก็มองว่ารายได้ยังเข้ามาค่ะเพียงแต่ว่าอาจจะต้องควบคุมเรื่องของค่าใช้จ่ายนิดนึงส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงนะคะที่จะพบรักที่ดีนะคะแต่ต้องตรวจสอบด้วยว่าคนที่เข้ามาเป็นคนที่โสดหรือเปล่าถ้าโสดแล้วถือว่าดีนะคะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยามองว่า ยังเป็นความรักที่ยังรักกัน ยังเข้าใจกันนะคะแต่อาจจะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาบ้างนี้ต้องให้ระวังหรือต้องปรับกันค่ะคนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันจันทร์นะคะการทำงานนะคะอาจจะมีปัญหาอาจจะเป็นช่วงที่เราต้องทำงานเช้ามากขึ้นหรือทำงานดึกมากขึ้นหรือถูกกดดันน่ะกับเรื่องของการทำงานหรือต้องระวังปัญหากับหัวหน้าด้วยในช่วงนี้นะอาจจะมีคนที่เข้ามานะคะทำให้เกิดปัญหากับเรื่องของการทำงานก็ได้ฉะนั้นอาจจะต้องระวังหรือต้องควบคุมเรื่องอารมณ์นิดนึงมันอาจจะมีการปรับเปลี่ยนกับเรื่องของตำแหน่งบ้างเรื่องของช่วงเวลาบ้างส่วนเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายยังมากอยู่นะเดือนนี้ก็ยังต้องรัดเข็มขัดค่ะส่วนเรื่องของความรักคนโสดไม่เด่นค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็จะมีปัญหากันที่ต้องไปปรับนะคะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันอังคารนะคะถือว่านะคะอาจจะมีปัญหากับเรื่องงานบ้างในช่วงนี้แต่จะมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลืออาจจะมีเพื่อนนะหรือมีคนเข้ามาให้การสนับสนุนกันในช่วงนี้นะคะแต่ก็ต้องอดทนกับเรื่องของการทำงานให้มากหน่อยส่วนเรื่องของการเงินนะคะถือว่าเป็นเดือนที่ยังมีค่าใช้จ่ายค่ะแล้วก็ดวงชะตาห้ามค้ำประกันเด็ดขาดแต่ถ้ามีปัญหาการเงินอะไรนะคะยังมีคนเข้ามาแก้ไขปัญหาให้ได้นะคะส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักแต่ควรที่จะเป็นเพื่อนกันไปก่อนส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็อาจจะมีความไม่เข้าใจกันนะคะแต่มองว่ายังปรับกันได้สุขภาพร่างกายในช่วงนี้ก็ต้องระวังค่ะปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคประจำตัวนะคะอาจจะต้องดูแลนะคะหรือเป็นช่วงที่เราอาจจะต้องไปทำกายภาพบำบัดหรือเปล่านะหรือต้องไปตรวจสุขภาพให้บ่อยมากขึ้นแต่มองว่าสุขภาพนี้มันยังมีคนเก่งๆอะนะเข้ามาดูแลหรือเป็นที่ปรึกษาหรือให้คำแนะนำมาสำหรับคนที่เกิดวันอังคารค่ะนะคะฉะนั้นนะคะถือว่าเดือนนี้นะคะอาจจะเป็นเดือนที่เราต้องใจเย็นนิดนึงนะคะแล้วก็หาเวลาค่ะไปตรวจสุขภาพแล้วก็ไปทำบุญไปสะเดาะเคราะห์ในช่วงนี้บางคนนี่ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่อาจจะเป็นเดือนที่เราได้ไปทำบุญใหญ่นะคะก็คือเรื่องของการนำในเรื่องของข้าวของนะคะไปบริจาคหรือการบริจาคเสื้อผ้าต่างๆนะคะจะเป็นเรื่องของกุศลที่ดีมากค่ะคนที่เกิดนะคะในช่วงวันพุธถือว่าส่งผลดีกับเรื่องงานค่ะจะมีข่าวดีมีเรื่องของความสำเร็จหรือการเริ่มต้นนะคะหรือสัญญาเจรจาข้อตกลงจะราบรื่นค่ะโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะส่วนเรื่องของความรักนะคะคนโสดมีดวงที่จะได้เริ่มต้นแต่ความสัมพันธ์ยังต้องใช้เวลาอีกมากค่ะส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยานะคะความรักนะคะถือว่ายังเป็นคู่ที่ส่งเสริมดวงกันแต่ต้องปรับหรือเติมความหวานกันให้มากหน่อย คนที่เกิดนะคะในช่วงวันพฤหัสบดี ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงาน มีโอกาสที่จะเติบโตกับเรื่องของการทำงานได้อย่างรวดเร็วค่ะ รวมถึงผู้ใหญ่นะคะจะเข้ามาให้การสนับสนุนอย่างเต็มที่เลย ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักมีดวงที่จะพบนะคะ คู่ประถมภ์ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยายังเป็นความรักที่ดีนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่อาจจะมีโอกาสในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือมีคนเข้ามาติดต่อธุรกิจด้วยนะคะ ซึ่งทำให้เกิดโอกาสมากๆในช่วงนี้ค่ะ คนที่เกิดนะคะในช่วงวันศุกร์ ถ้าอยู่ในช่วงที่กำลังเรียนหรือกำลังศึกษาอยู่มีโอกาสที่จะสำเร็จการศึกษานะคะ หรือคนไหนที่นะคะกำลังทำงานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่ดีกับเรื่องงานด้วย โดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีนะคะ จะเข้ามาส่งเสริมดวงกันในช่วงนี้นะ เป็นเดือนที่ผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนเช่นเดียวกัน ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ยังส่งผลดีค่ะ ส่วนเรื่องของความรักสำหรับคนโสดนะคะ ยังเป็นความรักที่ยังไม่โดดเด่นนะ แต่ว่าจะเจอคนที่ดีมากๆค่ะ เข้ามานะคะ เป็นที่ปรึกษาให้หรือเข้ามาขอคบหานะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่ดีนะคะ เดือนนี้อาจจะต้องหาเวลานะคะ ไปกราบขอพรคุณพ่อคุณแม่นะ หรือไปสร้างกุศลให้มากนะ กุศลที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้จะเป็นพลังค่ะ ซึ่งทำให้คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นเรื่อยๆค่ะ คนที่เกิดนะคะ ในช่วงวันเสาร์ถือว่าส่งผลดีมากๆกับเรื่องของการทำงาน มีจะมีข่าวดีกับเรื่องงานนะคะ มีความสำเร็จ โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังนะคะ รอผล รอการประกาศนะคะ หรือแม้แต่รอในเรื่องของการถูกขึ้นตำแหน่ง หรือรอในเรื่องของการเดินทางอ่ะ ซึ่งมันเป็นข่าวดีกับเรื่องงานเรื่องธุรกิจนะคะ ก็จะมีข่าวดีเช่นเดียวกัน โดยเฉพาะคนไหนที่กำลังนะคะ ประกวดหรือแข่งขันอะไรนะคะ ก็จะมีความสำเร็จค่ะ ส่วนเรื่องของการเงินรายได้ดีเลยนะคะ ส่วนเรื่องของความรักคนโสดมีดวงที่จะพบรักที่ดีนะคะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาเป็นความรักที่สดชื่นค่ะ รวมถึงนะคะ คนไหนที่กำลังรอการเดินทางอยู่นะคะ ไพ่การเดินทางปรากฏขึ้นแล้วนะคะ ฉะนั้นการไปขอใบอนุญาต หรือไปขอเอกสารที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทางต่างๆนะคะ ก็จะได้รับการอนุมัติค่ะ วันที่เป็นวันที่ดีนะคะ วันที่เป็นวันมงคล สามารถที่จะนำไปประกอบกิจการงานได้ในช่วงเดือนนี้ก็คือวันพฤหัสบดี วันศุกร์ วันเสาร์ วันพุธ และก็วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนวันที่ควรจะหลีกเลี่ยงในช่วงนี้นะคะ ก็คือวันจันทร์แล้วก็วันอังคารค่ะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไพ่แสงสุขจะชี้นำว่าอย่างไร ไพ่แสงสุขก็ยังเตือนนิดนึงนะคะ บอกว่าในเรื่องของการทำงานในช่วงนี้นะคะ อาจจะอยู่ในช่วงที่กำลังตัดสินใจนะคะ โดยเฉพาะมีความคิดที่จะรับลูกน้องมาทำงานใหม่ หรือมาช่วยงาน หรือบางคนเนี่ยอยู่ในช่วงที่กำลังถ่ายทอดธุรกิจให้กับลูกกับหลานหรือกับน้องอะนะคะ เพื่อที่จะเข้ามาช่วยกับเรื่องของการทำงานด้วยนะคะ ก็ถือว่านะคะยังเป็นเรื่องของการทำงานที่ยังส่งผลในด้านดีแหละ แต่อย่ารีบร้อน ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ต้องหาข้อมูลให้มากค่ะ ถ้างานมันมากเกินไปก็ต้องหาคนมาช่วยอยู่แล้วนะคะ เราก็ต้องใจเย็นฝึกงานไปเรื่อยๆ แต่ถ้ามีความคิดว่าจะเอาลูกเอาหลานมาทำงานด้วยดีหรือเปล่า ถือว่าส่งผลดีนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ เดือนนี้นะคะมองว่านะคะปัญหาการเงินที่มันติดติดขัดขัดน่ะจะดีมากยิ่งขึ้นนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการเงินนะคะ บางส่วนเข้ามาในช่วงนี้ค่ะ แต่ก็ยังมีแบบนิดหน่อยนะ ยังเตือนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเดินทาง หรือเรื่องรถเรื่องยานพาหนะค่ะ คนส่วนในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะก็นะมีโอกาสพบรักต่างวัยอะนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความรักยังคลุมเครือ หรือยังไม่ชัดเจนนะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจค่ะ ส่วนคนที่มีคู่หรือสามีภรรยาความรักก็ต้องกลับไปปรับกันนะ ความรักอาจจะไม่หวานเหมือนเดิมแล้ว ต้องปรับต้องเติมความหวานกันให้มากหน่อย สุขภาพร่างกายในช่วงนี้นะคะ ก็ต้องระมัดระวังค่ะ อาการปวดเหงือกปวดฟัน ปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อค่ะ หรือปวดฝ่ามือหรือปวดนิ้วมือนะคะ แล้วก็มีปัญหาที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการปวดหัวเข่าค่ะ ตั้งแต่หัวเข่าลงไปเลยนะคะ ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันแบบนี้เสมอไป วันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ